คู่มือชีวิตฉบับมัธยมต้นโดย Kwan_ck ค่ะ น้องๆที่กำลังจะเข้าม หนึ่งห้องพับก็ต้องสงสัยว่าแบบเฮ้ยเรียนที่นี่มันได้ภาษาจริงปะวะ เราจะไม่รอให้แสงมันมาหาเราเราต้องเดินเข้าหาแสงนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan_ck นะคะก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ชีวิตในช่วงวัยม.ต้นของเรานะคะ ให้น้องๆม หนึ่งหรือน้องๆที่กำลังจะขึ้นม หนึ่งเนี่ยได้รับรู้ก่อนที่จะเจอจริง ๆนะคะ ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะม.ต้นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคน ก็ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลย เราจะแบ่ง part เป็นเรื่องเรียนสังคมเพื่อนแล้วก็เป็นเรื่อง tips ต่างๆ ในการใช้ชีวิตในโรงเรียนเนาะ คือห้องเรียนของเราตอนม หนึ่ง ถึงม สาม เนี่ยเราเป็นห้อง เอส เอ็ม บี พี นะก็จะมีห้องเรียนประจำซึ่งคุณครูก็จะมาหาเราที่ห้อง บางวิชาก็ต้องออกเดินเรียนเอง แต่ว่าห้องธรรมดาของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องเดินกันไปหาอาจารย์เองเนาะ ถ้าใครเรียนห้องเรียนที่ต้องเดินเรียนแล้วมีเรื่องจะเมาส์อะไรกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนเรารออ่านอยู่ คือเราเป็นคนที่สรรหากิจกรรมมากๆ ไม่ชอบอยู่เงียบๆอ่ะทุกคน เราจะไม่รอให้แสงมันมาหาเรา เราต้องเดินเข้าหาแสงนะทุกคน ข้อดีของมันคือจะมีคนรู้จักเรามากขึ้นเว้ย แต่ว่าข้อเสียของมันคือ เราจะได้ยินคนพูดในเรื่องที่ดี แล้วก็บางทีก็ไม่ดีแต่ก็ไม่จริงไงทุกคนนึกออกปะของเราเราทำตั้งแต่เป็นเด็กฝึกในวงโยเป็นเป็นนักร้องวงดนตรี แต่งเป็นตัวละครในวรรณคดีก็เป็นพวกแสดงละครเวทีเต้นงานโรงเรียนอะไรพวกนี้เราก็ทำหมดนะคะ สิ่งที่ได้มานะทุกคนมันไม่ได้ได้แค่รูปภาพและเกียรติบัตรไว้ลง port อย่างเดียวนะคือ มันได้ connection มันได้เพื่อนมันได้คนที่คอยช่วยเหลือเราในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เวลาเรียนกับกิจกรรมอ่ะเราแบ่งเป็น เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ คือเรียน สามสิบ แล้วก็กิจกรรม เจ็ดสิบ แต่ว่าก็จะดูว่ากิจกรรมนั้นมันสำคัญต่อ portfolio ของเราไหม ถ้ามันสำคัญมากเหมือนแบบศิลปะหัตถกรรม การแข่งร้องเพลงอะไรพวกนี้ที่มันสำคัญต่อ port เราจริงๆ แล้วก็ เก้าสิบ นะบางทีอะเรื่องเรียนก็คือไว้ทีหลัง เพราะว่าบางทีในห้องเรียนครูก็อาจจะแค่สั่งใบงานสั่งอะไรพวกนี้เราค่อยไปตามเก็บเอาทีหลังได้ แล้วก็เรื่องการขอเวลาเรียนเราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎของโรงเรียนนะคะ ไม่นั้นจะโดนเช็คขาดแบบงงๆแบบเอียงวะ คือตอนนั้นเราไปต่างจังหวัดกับโรงเรียนในงาน To be Dancer Size ไปดูงานอ่ะทุกคนก็โดนเพื่อนในห้องเช็คขาดเรียบร้อย <laughs> อืม มีเพื่อนก็มีเพื่อนที่คุณภาพดีๆ สักคนหนึ่งก็โอเคแล้ว ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะดิฉันก็ไม่มีเพื่อน <laughs> กว่าจะเข้าเรื่องเรียนอ่ะทุกคน ดูสิเราเป็นคนที่รักการเรียนไหมเนี่ย เราเป็นคนที่แบบการเรียนเราก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนึกออกไหมแต่เราจะไม่ค่อยอ่านหนังสือเลคเชอร์มาก่อนเข้าเรียนแล้วก็ไม่ทบทวนด้วยใช่ ก็คือตั้งใจเรียนในห้องทีเดียวจบ สอบเก็บคะแนนอะไรอย่างนี้ เราก็จะเอาแบบฝึกหัดในเน็ตเลยจนกว่าจะแบบโอเค ฉัน get เรื่องนี้ฉันเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ก็พร้อมสอบแล้ว น้องๆที่กำลังจะเข้ามหนึ่งห้องฮับก็ต้องสงสัยว่าแบบเฮ้ยเรียนที่นี่มันได้ภาษาจริงปะวะก็ถึงเราจะไม่ได้เรียนทุกวิชาเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนแต่สามวิชาหลักเนี่ยเราเรียนกับครูที่เป็นคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเลยนะคะก็ เราเรียนวิชาวิทย์คณิตแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นวิชาภาษาอังกฤษใช่จะช่วงมหนึ่งมสองจะเป็นช่วงที่เรียนแต่ภาษาอังกฤษล้วนเลยค่ะทุกคนแต่ว่าช่วงมสามก็จะมีคุณครูเข้ามาเป็นครูภาษาไทยเข้ามาสอนบ้างบางคาบ กิจกรรมเยอะขนาดนี้จัดการการบ้านยังไงไม่ให้ติดรอนะคะมสามเทอมที่แล้วฉันไม่ได้ติดรอนะคะยินดีด้วย คือฉันติดรอทุกเทอม สิ่งที่อยากแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีสมุดจดการบ้านก็จดในแอปโน้ตใน iPad หรือในโทรศัพท์ที่ทุกคนมีเลยจะแอปแบบไหนก็ได้ขอแค่จดลงไปค่ะว่ามีการบ้านอะไรบ้างวันนี้ ก็สำหรับเรานะก็จะแบ่งเป็นประเภทงานว่าแบบเฮ้ยงานนี้มาเป็นงานเขียนงานสอบท่องหรือแบบงานวาดรูปก็แบ่งอีกว่าเป็นงานเดี่ยวงานกลุ่มงานคู่งานอะไรก็ช่างถ้าเป็นงานพวกงานประดิษฐ์หรืองานวาดงานฝีมืออะไรพวกนี้แนะนำว่าให้เขียนชื่อตัวใหญ่ๆเลยทำให้มันแบบก๊อปปี้ไม่ได้อะตามงานไม่ทันเนี่ยอันนี้ต้องไปถามคุณครูแบบตัวจริงเลยนะทุกคนแบบคือต้องเจอครูตัวจริงให้ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋านักเรียนจริงๆของเรามาให้ดู ก็โรงเรียนของเราไม่ได้ fix เรื่องกระเป๋านะคะจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้เราก็เลยเอาเป็นกระเป๋าหนังใบนี้จาก TikTok Shop หรือ iPad นั่นเองทุกคน iPad สำคัญกับการเรียนไหมเราว่ามันก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะถ้าแบบยุคนี้ทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วโทรศัพท์ยุคนี้มันก็ไม่ได้ไก่กา มันทำได้ทุกอย่างมากคือเรามองว่า iPad ยังไม่จำเป็นนะคะถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้เรียนพวกกราฟิกหรือทำงานตัดต่อแบบที่เราทำอยู่ก็ยังไม่ค่อยจำเป็นสมุดไดอารี่ค่ะทุกคนนี่เล่มนี้ เราใช้สำหรับจดระบายความรู้สึกที่บอกใครไม่ได้นะคะดู ดูค่ะเลยค่ะเพราะถ้าบอกไปอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาภายหลังก็ แนะนำว่าให้มีสมุด ไว้แบบเวลาแค้นใครหรือโกรธใครก็จดมันลงไปในนี้นะคะแต่อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดนะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะก็ แล้วแต่ทุกคนบางคนก็ไม่แต่งหน้าของเราชอบไปแต่งที่โรงเรียนนะคะเพราะตื่นสายมีเครื่องสำอางจำเป็นไม่กี่อย่างนะคะก็จะมีรองพื้นกับพวกอายไลเนอร์ลิปอะไรอย่างนี้ที่ต้องเติมระหว่างวันบางวันก็ไม่เติมเลยก็มีนะทุกคนเราก็มีปากกาหนึ่งแท่งนะคะกับ liquid หนึ่งอันถ้ามั่นใจว่าไม่หายก็คือแท่งเดียวพอ นี่กระเป๋าเครื่องเขียนและเครื่องสำอางของเรา นี่เลยยาสีฟันไม่ได้สปอนด้วยยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันนะคะอันนี้สำหรับเราถือว่าสำคัญนะหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะแปรงฟันทุกมื้ออาหารแล้วก็ทุกขนมที่เรากินเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายคอนเทนต์ตอนไหนบ้างแบบ เวลาต้องออกไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยต้องไปถ่ายคลิปแปรงฟันก่อนไปถ่ายคลิปนะทุกคนใช้เป็นสาย iPad แล้วก็สายโทรศัพท์ทั่วไปเลย ดูดิใช้จนเหลืองอะ่ะ แล้วก็หูฟังเราใช้เป็นแบบสายนะ นี่คือซื้อมาตั้งแต่ม หนึ่ง จนตอนนี้จะจบม สาม แล้วนะ ก็ยังอยู่และหวังว่าจะใช้ต่อไป หมดไปแล้วนะคะสำหรับทริคในการใช้ชีวิตให้รอดในช่วงเวลาม.ต้นเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยขอหนึ่ง subscribe นะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่ดิฉันหน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย